อันนู้นพี่ใหญ่ ไปละ นี่เจ้ากระรอก เจ้ากระรอก เจ้ากระรอกน้อย เจ้านินก็โตละ เจ้านิน โต แล้ว เล่นตัวเดียวก็เป็น อันนี้เจ้ากระรอกน้อย กระรอกน้อย นี่ กระรอกน้อย ไปละ กินเสร็จแล้วก็ไปกันนะ นี่เจ้าถังเงิน เจ้าถังเงินเป็นแมวขี้ระแวง อะไรนิดๆหน่อยๆก็ตกใจขี้ระแวง จับยาก ไอ้เจ้านี้เจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่ง ไม่ชอบยุ่งกับใคร ไม่ชอบแย่งใคร ไอ้เจ้าหนึ่ง แต่ตัวนี้ ตัวนี้นี่เป็นคนคุม คุมเขาทั้งหมดเลยเนี่ย ตัวเนี้ย คุมหมดเลย ใครห้ามยุ่ง อืม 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 มาอ้อนอะไร อืม อ้อนอะไรลูก อ้อนอะไรครับ เฮงเฮง กินเก่งอ่ะ เจ้านินกินเก่ง กินแล้วไม่สนใจใครเลย น่ะ อิ่มแล้ว นิน ไม่ยุ่งกับใครเลย อืม